สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์สามหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นเลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แน่นอน ราคาโคตรถูก อยากรู้ว่าสวยยังไงมาชมครับมา นี่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรแท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แน่นอน กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะครับ ให้ดูนี่นะฮะ อันนี้หัวโช้คแต่งนะครับ แฮนด์แต่งนะฮะ แผงคอบนเดิมนะครับ สวยนะครับ เห็นไหมฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าสภาพสวย ประกับไฟฟ้าเดิม ตรงสือไม่มีตารางครับ ปลอกแฮนด์เดิมนะครับ แล้วก็มือเบรก มือคลัตช์เดิมครับ ไม่มีคด ไม่มีงอแน่นอน นี่ครับ ประกับคันเร่งครับ ตรงสือไม่มีตารางนะฮะ มา ชุดอ่านี่ครับ ครอบถังเดิม สีถังเดิมนะครับ อันนี้มีสติ๊กเกอร์กันถังจากโปรกริปมาให้ด้วยนะครับ เบาะนั่งหนังเดิมครับ แล้วก็รวมถึงเบาะซ้อนนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูนะครับ อ่าที่จับตกกันตกด้านหลังก็อยู่ในภาพที่สวยครับ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะนี่ได้กระจกมองข้างแต่งนะครับ เลนส์ตัดแสงสีฟ้า โคมไฟหน้าเดิมครับ ก็จะมีรอยหินบ้างตามการใช้งานนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับ แรปสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนครับ ไม่มีแตกร้าวแน่นอนอ่ายางหน้าหลังใหม่นะครับนี่จากเฮียรี่ครับเดียโบโอ้โหเบิกใหม่นะนี่สภาพประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อหน้าหลังครับพ่นสีล้อใหม่นะครับ ก็จะมีถลอกบ้างตามการใช้งานแต่ไม่มีดุ้งนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับสำหรับ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลถือว่าน้อยมาก นะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับรอยหินน้อยมากนะฮะคาลิปเปอร์เดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ อ่าคันนี้นี่ครับแผงหม้อน้ำเดิมไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมแน่นอนแล้วดูฮะคอท่อด้านหน้าแล้วก็หน้าเครื่องนะครับ สวยใสครับคันนี้ครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยชุดอกล่าง นะครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับชุดสีฝั่งขวาเดิมนะครับไฟเลี้ยว คู่หน้าแต่งนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ อ่าฝาวาล์วเห็นไหมบินฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมครับไม่มีคราบกาวแน่นอนแล้วก็แคงเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตะ พักเท้าแต่งฮะคันนี้นี่พักเท้าแต่งด้วยนะครับที่สำคัญครับนี่ได้ท่อแต่งนะครับ ทรงโยชิมุระนะครับเป็นคาร์บอนแท้เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน วินไม่ติดไม่ติด อ่าโอเค นี่ครับรอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่ง นี่ครับอัตราเร่งดีครับผม รอบเครื่องยนต์นะครับนิ่งๆครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหมาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยบุบรอยกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับนี่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อืมขออภัยครับครับอันนี้ เอ บี เอส ไม่มีขออภัยครับพี่ตีลืมครับพูดนะแหม ชินปากนะฮะนี่ครับยางหลังครับจาก Pirelli Diablo นะครับเบิกใหม่นะฮะท้ายสั้นแต่งนะครับโอ้โหดูเลยครับทำตัดท้ายมาฮะสวยงามครับแหมเข้าท่านะครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับวันนี้ครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายครับอันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่ นะครับนะฮะสวยใสเห็นไหมฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้าย ไม่มีล้มไม่อ่ะต้องบอกไม่มีรอยกระแทกเลยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับอ่ามาครับพักเท้าแต่งฝั่งซ้ายครับนี่งาน ซี เอ็น ซี นะครับโช้คหลังแต่งด้วยโอ้โหจาก yss นะครับได้โช้คหลังแต่งด้วยคันนี้อ่าแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยคันนี้ครับ fairing ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีรอยนะครับ มีบ้างเป็นรอยขนแมวรอยล้มอะไรไม่มีแน่นอนครับนี่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้าอยู่แล้วนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับนี่ฮะแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมของแต่งพี่ตีบอกว่า ปกติเราจะซื้อแบบบิ๊กไบค์แต่คันนี้คือลูกค้ามา turn ต้องบอกว่าร้านเรารับ turn เกือบทุกซีซีขอรถท่านสวยนะครับอยากได้บิ๊กไบค์คันไหนเอามาแลก turn ได้ครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้าขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ